ดิฉันก็ อาจจะเป็นหรือสูงวัยนะคะเวลาพูดเรื่องประวัติศาสตร์ก็จะสนุกแล้วก็จะพูดไปเรื่อยแต่ว่าจริงๆเราพูดถึงประวัติศาสตร์เราต้องพูดถึงปัจจุบันหกสิบปีประชาธิปัตย์ หกสิบปีประชาธิปัตย์เนี่ย นะฮะเริ่มต้นก็ได้ผลประโยชน์จาก รัฐประหาร คือ พอเขาทำรัฐประหารตอนสองสี่เก้าศูนย์ก็ได้เป็นรัฐบาลอยู่ไม่กี่เดือนแล้วก็ถูกจี้ให้ออกหลังจากนั้นคณะทหาร ซึ่งเป็นคณะทหารของคณะราษฎร ครองอำนาจต่อมาโดยจอมพลป.จอมพลผิน ชุนหวันเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งมาถึง สองพันห้าร้อย จอมพลป.ก็ถูกหลุดจากอำนาจเป็นจอมพลสฤษดิ์ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยทั้งหมดเลยประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นรัฐบาล ถ้าถามว่าสู้ไหม ไม่เคยสู้เวลามีรัฐประหารเพราะเคยชินกับรัฐประหาร ให้เป็น รอบแรกหนึ่งครั้งแล้วติดใจ ขนาดค่อยเป็นสามเดือนนะ ยังไปแก้กฎหมายให้กับเครือข่ายอำมาตย์เป็นจำนวนมากเลย นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวเศรษฐกิจหรือการเมืองหรือสังคมนะ ก็ได้ไปแก้กฎหมายที่ ทำให้เกิดผลประโยชน์ที่ เครือข่ายอำมาตย์เนี่ยคือเรียกว่าเป็นสามเดือนก็แก้กฎหมายได้เลยล่ะ นะเรียนต้องพูดว่ามีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องเกี่ยวกับ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นะซึ่งในอดีตเนี่ยเคยได้ หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองก็อยู่ในการ อำนาจของ คณะผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองและรัฐบาล แต่ยังอยู่ในชื่อของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แต่การจัดการเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลวันก่อนที่ฉันพูดไป นี่ไม่ได้เอาติดมานะคะวางอยู่ข้างบน ก็คือสำเนาโฉนดทำเนียบรัฐบาลน่าสนใจดิฉันพูดว่า ซื้อไปสิบล้านรัฐบาลซื้อไปสิบล้าน ก็ไม่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็ลูกหลานเจ้าพระยารามราคบก็มาพบดิฉัน บอกว่าอาจารย์ไม่ใช่สิบล้านขายเป็นล้านเดียว ก็เอามาให้ดูก็เป็นหนังสือที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซื้อจากเจ้าพระยารามราคบ แต่ซื้อครั้งแรกจ่ายห้าแสนแล้วก็อีกปีหนึ่งถึงค่อยจ่ายอีกห้าแสน แต่เดนก็บอกเขาว่าเอ๊ะนี่ก็ขายให้สำนักงานทรัพย์สินเนี่ย แต่ตอนหลังเนี่ยที่รัฐบาลซื้อเนี่ยน่าจะซื้อต่อจากสำนักงานทรัพย์สินสิบล้านมั้งเพราะจอมพลป.บอกว่าซื้อสิบล้านนะฮะเดี๋ยวจะหาข้อมูลต่อแต่ตอนนี้ได้มีเอกสารนะฮะวันหลังจะเอามาให้ดู ล้านหนึ่งค่ะทำเนียบรัฐบาล ที่สวยงามรวมทั้งที่ดินเนี่ยแหละนะฮะแต่อยู่ในตอนนั้นอยู่ในสำนักงานทรัพย์สินเป็นผู้ซื้อนะฮะ ก็ พรรคประชาธิปัตย์มาก็ เรียกว่าง่ายๆก็ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็มีการเปลี่ยนแปลง ดังที่อยู่ในสภาพปัจจุบันนะ แล้วตอนนั้นนะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่อยู่ข้างหลังดิฉันในภาพเนี่ยและที่เราจะไปชุมนุมเนี่ย ก็เปิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นวันที่เราได้เอกราชทางศาลสมบูรณ์และมีสัญลักษณ์ของคณะราษฎร แล้วเงินอันนี้ก็เป็นเงินของสำนักงานทรัพย์สินนะ ถนนนั้นน่ะที่ดูเหมือนชองอลิเช่ฝรั่งเศสอ่ะตึกอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ก็เป็นการวางแบบที่มีอิทธิพลของคณะราษฎรที่ไปเรียนแบบชองอลิเช่ของฝรั่งเศสเนี่ยก็เคยไปเดินก็รู้สึกว่ามีอะไรคล้ายๆกันก็คือฟุตบาทกว้างมาก แล้วก็ให้เดินเล่นได้นะ ก็นี่เป็นพวก พวกนักเรียนฝรั่งเศสก็ไปจำลองมานะ ก็ แสดงให้เห็นว่าในตอนแรกๆนั้นคณะราษฎรและรัฐบาลนั้น ดูแลทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเปลี่ยนไปแล้วในปัจจุบัน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ในสถานการณ์ปัจจุบันดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเล่าประวัติเนี่ยมันก็จะยาวเดี๋ยวเราก็เล่าไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเรื่องราวของพรรคประชาธิปัตย์หกสิบปีนั้นน่าสนใจ ก็ที่ว่าปัจจุบันก็แปลว่ายกเลิกบทบาทในทางรัฐสภา เมื่อเช้านี้เดนยังเพิ่งได้ยินโทรศัพท์พี่น้องเราโทรศัพท์มาจาก ต่างจังหวัดนะฮะ ก็ มีทั้งโกลกมีทั้งยะลา ที่โทรมาเล่าให้ฟังว่า ขณะนี้สสประชาธิปัตย์ ออกเดินสาย นะฮะออกเดินสาย ในโรงเรียน และก็ในชุมชน พูดตรงๆว่าขณะนี้โจมตีทั้งนปชคนเสื้อแดงและรัฐบาลในเรื่องสองเก้าหนึ่ง ว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นการทำลาย สถาบันทั้งหมดเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ พวกนปชพวกพรรคเพื่อไทยจะไม่ให้ใช้ธงชาติแบบนี้อีกแล้วเขาจะใช้ธงแดง นี่ไปโน่นเลย และโปรดสังเกตว่าขณะนี้ก็คือเตรียมเปิดเวทีเป็นลำดับ เพราะว่า คุณสุเทพเทือกสุบรรณเขาพูดไว้อย่างนั้นว่าเขาแพ้แล้ว ในทางหลักการ แปลว่า คุณยกเลิก เวทีรัฐสภา เพราะถือว่า แพ้ ไม่ชนะ ไม่ชนะก็เลยเคลี้ยง เคลี้ยงเลย นะดึงเก้าอี้ประธานทิ้งเคลี้ยงเลยเพราะว่าถือว่า เวทีรัฐสภาแพ้ทำรุนแรงเช่นนี้ถามว่าผู้ใหญ่รู้ไหมเตรียมไว้หมดแล้วค่ะ เตรียมไว้หมดแล้วที่จะล้ม เวทีในรัฐสภาไม่งั้นจะกล้าเป็นอย่างนั้นหรือ นั่นก็คือสร้างเรื่องให้มันรุนแรงจนดูเหมือนว่ารัฐสภาไม่ดำรงอยู่ และเมื่อไม่ดำรงอยู่ก็หันหลังเลย นะ มาจัดการทำตัวเป็นม็อบเพราะไม่ไม่ได้ไว้ใจให้พันธมิตรทำ ก็ลงมือทำเอง หวังเป็นมวลชนของตัวเอง หวังทำลายมวลชนเสื้อแดงหวังทำลาย ที่จะทำลาย ประชาชนที่อาจจะต้องถูกดึงไปถูก อชอบใจพรรคเพื่อไทยหรือว่าการขยายตัวของคนเสื้อแดง เพราะฉะนั้น ในทางหลักการที่ฉันเคยพูดมานานก่อนหน้านี้เป็นเดือนแล้วว่าประชาธิปัตย์ไม่เล่นการเมืองในระบบแล้ว คือเล่นการเมืองนอกระบบ ทำตัวยิ่งกว่าแก๊งอันธพาลแก๊งโจร แล้วการเปิดเวทีปราศัยถามว่าได้ผลเต็มที่ไหม รวมทั้งเปิด ที่มีทีวีดาวเทียมมีรายการที่ เลียนแบบนะตั้งใจจะทำแบบสามเกลอแต่ขอโทษ คนละชั้นกันเลย มือคนละชั้น สามเกลอนั่นน่ะรายการความจริงวันนี้ที่เขาโด่งดังนั่นคือเขาเปิดเผยความจริง แล้วได้แฟนมากมาย แล้วก็เสื้อแดงก็ขยายตัวมากมายจากการที่ เปิดเผยความเป็นจริงว่า มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะฝั่งที่บอกว่าเสื้อเหลืองน่ะที่บอกเป็นคนที่มีคุณธรรมเทวดานั่นจริงๆแล้วเนี่ยพอเปิดโปงออกมาเนี่ยมีเรื่องราวมากมาย ที่ผู้คนติดตามเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย ไม่เอาเวทีรัฐสภา ไม่เอาการเมืองในระบบแล้วน่าสนใจที่คุณ สุเทพบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องทำตามกฎหมาย แปลว่าคุณสุเทพไม่จำเป็นต้องทำตามกฎหมายทำวิธีไหนก็ได้ อ้าว ก็นี่นี่พูดเทิงๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพูดโยงมาถึง การที่มาปล่อยข่าว ปล่อยข่าวเรื่องราวนะจำเป็นต้องพูดอีกเพราะว่าเรื่องราวนี้ถูกขยายไปพอสมควร เรื่องที่ว่าหญิง หญิงสองชายหนึ่งมาพบ คือสรุปว่า มาถึงนาทีนี้นะฮะ นี่เป็นการสร้างละคร มีบางคนขอเปลี่ยนคุณอดิศรขอเปลี่ยนเป็นสองชายหนึ่งหญิงแต่ดิฉันไม่อยากจะพูดเรื่องเหล่านี้เพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แน่นอนคนอื่นอาจจะรู้สึกขบขันแต่ดิฉันก็เห็นใจผู้หญิง เห็นใจผู้หญิงก็อยากจะฝากว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเรื่องส่วนตัวของเขา ก็ขอร้องพี่น้องเราเสื้อแดง นะฮะอย่าใช้ เรื่องเพศเรื่องผู้หญิงเนี่ย นะฮะเพราะว่าเรื่องไม่ดีของประชาธิปัตย์เนี่ย เราอย่าไปเอาอย่าง ยกตัวอย่างเช่นรอบก่อนที่ทำเป็นพูดเรื่อง โรงแรมโฟร์ซีซั่นชั้นห้า เพื่อจะทำพูดให้มันกำกวม ในการโจมตี นายกรัฐมนตรีของเรา ซึ่งเป็นเรื่องที่ดิฉันไม่เห็นด้วยเลยว่าการพูดแบบนั้นเนี่ยเลวทราม ทีนี้ในส่วนของเรานั้นนะแน่นอน คุณสุเทพนั้นไม่ใช่คนที่น่าชื่นชมยกย่อง นะก็ ความ อะไร บางคนเรียกมากอกสามตะกร้าบางคนบอกว่าตลบตะแลงบางคนบอกว่าโกหกนะก็เหมือนเหมือนกันทั้งหมดอะ ก็เมื่อเช้านี้ก็ยังมีเพื่อนของคุณสุเทพคนหนึ่งที่เรียนตั้งแต่อยู่เชียงใหม่ ก็บอกว่า รู้จักตั้งแต่อยู่เชียงใหม่อาจารย์อาจารย์ไอ้หมอนี่มันโกหกจนกระทั่งครูบาอาจารย์ยังรู้เลยนะชอบพูดโกหกนี่เพื่อนเขาบอกนะคะ แต่สำหรับดิฉันเนี่ยถือว่าการโกหกครั้งใหญ่ที่สุดก็คือการโกหกตอนที่บอกว่า ไม่มีทหาร อยู่หน้าวัดปทุมมีแต่คนเสื้อแดง ไม่มีการยิงเป็นไปไม่ได้ที่อาวุธนะฮะ อา อาวุธนั้นเนี่ยในการฆ่าเนี่ยจะมาจาก มือของเจ้าหน้าที่รัฐปฏิเสธ เรียกว่าปฏิเสธแบบ แบบ ขอพูดแรงๆหน่อยได้ไหม แบบหน้าด้านๆ <laughs> ก็ปฏิเสธแบบหน้าด้านๆกล้อง คนคุมกล้องก็พยักหน้าว่าพูดได้ <laughs> นะก็ปฏิเสธแบบหน้าด้านๆนะต้องขอกำลังใจหน่อยเวลาอยากจะพูดแรงๆเนี่ยนะก็ถือว่าแก่แล้วก็ไม่อยากจะพูดภาษารุนแรง หน้าด้านๆ ก็หน้าด้านๆจริงๆนะฮะปฏิเสธแบบแบบ น่าเกลียดมากที่สุดอะ แล้วเดียนกำลังเตือนนะกองทัพเนี่ย คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงเมื่อที่ที่เมื่อวานเนี้ย เราพูดกันเนี่ยก็ปฏิเสธในเรื่องนี้ มันไม่ได้หรอกกรรมใดใครก่อเนี่ยนะฮะ ต้องยอมรับความเป็นจริง แล้วเราจะมาจัดการกับปัญหานั้นอย่างไร ในตอนหลังได้ ผิดต้องรับผิด นะสำหรับเราก็เหมือนกัน สำหรับเราเนี่ยนะฮะเหมือนพรบนิรโทษกรรมเนี่ย ที่แกนนำยื่นไปก็คือว่าไม่ต้องมานิรโทษให้ผู้ก่อการร้าย แล้วทั้งนั้นที่เรารู้เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำ ใครที่มาจัดการกับเราใส่ร้ายป้ายสีเราต้องรับกรรมด้วย นะฮะ แล้วกรรมอันนี้เราไม่ได้ก่อมันเป็นเรื่องโกหกมดเท็จโดยสิ้นเชิง ตั้งใจที่จะก่อกรรมทำเข็นให้กับพวกเรา ก็คือให้ติดคุกติดตารางตั้งข้อหารุนแรง แล้วไม่ให้ประกันตัว แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสี นะคะเพราะฉะนั้นการพูดถึงเรื่องหญิงสองชายหนึ่งแน่นถามหน่อยสิว่า ผู้หญิงสองคนที่ว่าสูงศักดิ์อะ ผู้หญิงสองคนสูงศักดิ์เนี่ยเขาจะมาพูดเรื่องรัฐบาลแห่งชาติกับคุณหรือ มันเป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงสูงศักดิ์สองคนเนี่ยบอกมีตำแหน่งเป็นคุณหญิงเป็นอะไรเนี่ยด้วยเนี่ยสมมติว่านะเข้ามาพบจริงอย่างมากเขาก็ต้องทักทาย ส่งความปรารถนาดีคืออยากจะปรารถนาดีแบบชนชั้นนำก็คือคุยระหว่างคนชั้นสูงยอดพีระมิดเนี่ย คนชั้นนำที่อยู่บนยอดพีระมิดเนี่ยมันมีน้อย ฐานพีระมิดเนี่ยมันใหญ่คน คนยากคนจนเนี่ยเดินชนกันเนี่ย มันไม่รู้จักกันหรอก แต่คนบนยอดพีระมิดเดินชนกันเนี่ยมันรู้จักกัน โอกาสที่จะได้มีการสนทนาวิสาสะไม่ต้องอะไรอ่ะนะฮะถ้าเมื่อไหร่อาจารย์ธิดาไปขึ้นเครื่องบินถ้าเป็นชั้น business นะ ก็จะไปเจอพวกผู้แทนราษฎร ที่ที่ไม่อยากจะไปนั่งด้วย นะเหมือนที่ท่านเคยเจอตอนไปจังหวัดสุราษฎร์บ้างอะไรบ้าง เราก็รู้สึกว่าไม่แต่ถ้าเรามานั่งชั้น ประหยัด เราก็ไม่เจอ เราก็ไม่ต้องเจอ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่บนยอดพีระมิดเนี่ยโอกาสจะพบปะพูดคุย เรียกว่าแสดงสนทนาวิสาสะพูดตามมารยาทหรืออะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอแต่ใครโมเม เรียนเชื่อว่านะ คุณสุเทพเนี่ย โมเมและบิดเบือน เอาดีใส่ตัวสร้างราคาค่ะ สร้างราคาว่าคุณทักษิณมาง้อ เรียนก็ไม่รู้นะว่าความจริงเป็นยังไงแต่ อยู่จนอายุปูนนี้เนี่ย นะ ก็รู้ละว่าที่พูดเนี่ย ที่คุณ สุเทพพูดเนี่ย ให้ราคาตัวเองหรือว่าอาจจะเป็นเพราะ พล็อตที่ออกไปตามพื้นที่เนี่ย ที่ไป ตั้งเวทีเนี่ย มันไม่ได้ผลใช่ไหมเพราะว่าเขาตั้งเวทีถล่มต่อยิ่งหนักเข้าไปอีกแบบที่มินบุรี นะเพราะว่าถ้าเราตั้งเวทีนะถล่มได้อีก คืออยู่ดีไม่ว่าดีพรรคเพื่อไทยบางทีก็ไม่ค่อยตั้งเวทีไม่ค่อยได้ไปพบหรอกเพราะคุณมา อ้าวพรรคเพื่อไทยก็รู้สึกว่าเออสสทั้งหลายก็รู้สึกว่าถึงเวลาต้องออกไปเดินมั่ง ออกไปพูดบ้างแล้วเป็นไง คุณก็ต้องมาสร้างเรื่องใหม่อีกใช่หรือเปล่า แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะ เรียนว่าพรรคประชาธิปัตย์ เกียรติภูมิของท่านเนี่ย มันหมดแล้วล่ะคือท่านเลิกเวทีรัฐสภาแล้วท่านจะเป็นพรรคการเมืองได้อย่างไร อย่างพันธมิตรนะ เขาตั้งเป็นกลุ่ม เขาตั้งเป็นกลุ่มกลุ่มเขาจะใหญ่หรือจะเล็ก หรือเขาจะเลิกไปมันไม่เป็นไรอะ แต่นี่เป็นพรรคประชาธิปัตย์คุณไม่เอาเวทีรัฐสภาคุณนำคนมาเผาศาลามารื้อเวทีนะแล้วก็มาบิดเบือนใส่ร้ายหรือมาป้ายสีว่าอ๋อนี่ เขาอยากจะชวนผมไปเป็นร่วมเป็นรัฐบาลจะให้ตำแหน่งสูงๆให้ตำแหน่งนายกให้เลือกกระทรวง แล้วก็ท่านพูดเองว่าเจอกับผู้หญิงสูงศักดิ์แล้วผู้หญิงสูงศักดิ์สองคนนั้นจะพูดอย่างนั้นได้หรือ หรือว่าผู้ชายสุภาพบุรุษหนึ่งคนเนี่ย แล้วคุณบอกว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษที่นับถือด้วยแล้วเขาจะมาพูดอย่างนี้กับคุณได้อย่างไร เพราะนั้นเขาลาง นะ ที่พูดทั้งหมดเนี่ยตอบได้เลยว่านี่เป็นการสร้างนิยาย ถามว่ามีมูลไหมอาจจะมีผู้หญิงสองคนเดินมาชนเนี่ยเป็นไปได้สวัสดีค่ะคุณสุเทพเทือกสุบรรณสบายดีไหมคะเดี๋ยวฉันลองคิดดูนะ สบายดีไหมคะ โอ้เป็นยังไงแพ้เลือกตั้งแต่ก็น่าจะเป็น น่าจะไปร่วมมือกันนะประเทศชาติจะได้สงบนี่ดิฉันลองเขียนพล็อตเรื่องเดี๋ยวอาจจะให้คนเล่นละครสักหน่อยก็ได้ ก็อาจจะเป็นแบบนี้แหละ เท่านี้ก็ไปพูดเป็นตุเป็นตะแล้วเพราะแค่คุณไปช้อปปิ้งที่ไหนที่ที่แพงๆไปกินร้านอาหารแพงๆคุณก็เจอแล้วคนสูงศักดิ์อะนะก็เหมือนกันนะดิฉันถ้าอยากจะไปถ้านั่งเครื่องบินชั้น business ก็ไปเจอเหมือนกัน มันชนกันน่ะเดินแล้วมันชนมันมันไม่เหมือนไพร่ มันไม่เหมือนประชาชนเดินชนกันไม่รู้จัก นะขนาดนี้บางครั้งยังมีโอกาสเลยไปไปเจอในห้าง ห้างสรรพสินค้าเป็นที่เดียวซึ่ง ซึ่งเรียกว่าคน หลายชนชั้นเนี่ยเจอกันได้ บังเอิญเจออาจจะไปเข้าห้องน้ำ นะห้างสรรพสินค้าก็ได้ หรือห้องน้ำภัตตาคารก็ได้ ก็ก็แค่เจอกัน หรืออาจจะไปนั่งกินกาแฟกินน้ำชาที่ไหนกันสักที่หนึ่ง หรือไปนั่งกินไวน์ที่ไหน ก็คุยไปตามเรื่อง มันธรรมดา คนในวงการเมืองและในหมู่ชนชั้นนำ เพราะฉะนั้น การที่สร้างนิยายแบบนี้เรียนว่านี่ก็แปลว่าจนแต้ม จนแต้มละ แปลว่า เอ๊ะ ไปทำงานมวลชนจะได้ผลหรือเปล่า จะได้ผลหรือเปล่าเรียนบอกได้เลยว่าที่พวกคุณไปทำอ่ะ มันเหมือนเล่นละคร มันไม่ได้มาจากของจริง คุณจะไปพูดทุกข์ของประชาชนได้ไงเพราะคุณไม่ได้ไปทุกข์ด้วยกับประชาชนเหมือนกับที่คุณบอกว่าที่อาจารย์กัลยาบอกว่าเอ๊ะ ก็ทำทุกอย่างแล้วทำไมยังแพ้เลือกตั้ง เพราะมันไม่ใช่ของจริงค่ะ ที่คุณทำนั้นเป็นการเล่นละครเลียนแบบ ละครที่เลียนแบบกับของจริงของจริงนั่นก็คือ หัวอกของผู้ถูกกระทำคุณไม่ได้ยืนอยู่ตรงหัวอกของผู้ถูกกระทำมันจึงกลายเป็นของปลอม เวทีก็เป็นเวทีปลอมๆปลุกระดมคนก็แค้นแค้น ก็น่าขำสู้ไม่สู้สู้สู้ไม่สู้สู้พูดเป็นอยู่สามอย่างสามคำ นะมันไม่ได้มาจากน้ำใสใจจริงของผู้ที่ถูกกระทำ ผู้ที่จิตใจบาดเจ็บร่างกายบาดเจ็บนะคนที่ถูกกระทำย่ำยี มันถึงจะเป็นของจริง ของปลอมมันไม่ทน นะแล้วการที่ท่านเลือกเปลี่ยนบทบาท จากในรัฐสภา ออกมาท้องถนน เราไม่ได้ประมาทนะ พี่น้องเสื้อแดงและแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยก็ประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้เพราะลองคิดดูว่าทำไมภาคใต้ ยังอยู่ยงคงกระพันได้แต่อยู่ได้นานแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง ก็ประมาทไม่ได้แต่ดิฉันบอกได้เลยว่า มันไม่ใช่น้ำใสใจจริงแล้วประชาชนมาถึงนาทีนี้เขาเก่งมากแล้วนะคะเพราะนั้นเรามารอดูต่อไปว่า พรรคประชาธิปัตย์ สุเทพเทือกสุบรรณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะเปลี่ยน ใช้นิยายและใช้การแสดงเรื่องอะไรเพื่อที่จะมาแสดงต่อประชาชนอีกนะฮะเรามาพบกัน ในอีกวันหนึ่งนะคะเพราะว่าเราคงต้องเว้นในวันที่มีการชุมนุมขอให้มาพบกัน ให้มากที่สุดพร้อมทั้งลายเซ็นถอดถอน ตุลาการรัฐธรรมนูญด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ท่ามกลาง สิ่งบำเรอ ความหวานปรนเปรอหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความรั ระบมความขื่นขมของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเร็วร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรม ไม่ชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่าย่อมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเข็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเร็วร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรม ไม่ชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุนยางนี่มันไม่ใช่ฮะ
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่าย่อมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเข็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย